เอาละครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Rainbow Six สายลุง หกล้อมแล้ววันนี้นะฮะ มีคอนเทนต์โซโล วันนี้เราจะมาอยู่ใน UnRanked กัน จากคลิปที่แล้วใช่ไหมเราเล่น Quick Match ไปครับ ปรากฏว่า รู้สึกเก่งขึ้น แต่หลังจากนั้นครับ ฟอร์มผมได้ตกลงครับ ผมรู้สึกเสียใจมากๆ ผมเลยทำการหยุดเล่นแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นแทน แต่วันนี้ ฟอร์มผมค่อนข้างที่จะคงที่และพอไปเล่น Apex มา น่าจะคงที่ หวังว่าวันนี้น่าจะชนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยโอ้อันนี้เป็นด่าน Consulate ครับ ฝั่งเราแบนแทชเชอร์กับวาคิลี่ครับ ฝั่งนั้นม่องเท่งแน่กับใครฮะ มันจะมีสักครั้งไหมเนี่ยที่ผมพูดชื่อดีๆมั้ยเนี่ย โอเคฮะ เจอละ ข้างบนหัวเราเลย โอ้ เหมือนเพื่อนเราจะเก็บไปแล้วใช่ไหม โอ้ย โอ้โห
15 seconds left. 10 seconds to go.
ชั้นล่างว่ะ เสียดายมากครับ โอ้โห
Friendlies victorious.
เพื่อนเรายิง
Hostiles eliminated.
ผมก็ลืมเช็ค ดันเช็คตอนที่มันตกลงมา <laughs> เช็ด
Deterrent deployed.
Thanks.
<laughs> เขาเรียกว่า support ที่ดี
5 seconds left. The time limit has been reached.
ผมชอบเล่นหมอจัง หมอมันดูเล่นมันดีฮะ <laughs> support เพื่อน ถ้าเกิดมันเล่นห้องนี้เป็นห้องที่ยากมากเลยครับ คือเปิดประตูมาเจอเลย ซึ่งมันค่อนข้างยาก ถ้าเกิดผมเล่นคับขันเหรอ ก็น่าจะดีนะ
Down to 10 seconds. Op 4 has located a bomb.
บนหัวปะ ไม่งั้นผมไม่แม่น
The defuser has been destroyed.
โอ้แจ๋วฮะ
Mission successful.
ผมว่าใครที่มันเล่นน้องนุกผม ต้องโดนต้องโดนมันต้องโดน คือน้องนุกผมนี่เป็นตัวเมนผมเลยชอบมากๆมาเฮ้ยด่านนี้ฟิลก็มันนะ แต่ว่าขอน้องนุกเหอะ ชอบมากเลย
To use your drone to locate a bomb.
ผม ชอบทีมนี้จังทีมนี้ดูเล่นแบบเล่นเก่งมากเลยอะ
Your drone has found a bomb.
โอ้ my god ถ้าเกิดผม stealth เข้าตรงนี้น่าจะดีป่ะ โอ้ตรงนี้มันไอ้นี่เลยว่าตรงบันไดเลยฮะตรงนี้เราเข้าไม่ได้ ถ้าเกิดจะเข้าได้เดี๋ยวย้ายโดรนกัน มาเรามาดูกันก่อนว่าไอ้ทางนี้เราเข้าได้หรือเปล่า ดูจากทรงก็น่าจะเข้าได้แหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ส่วนทางลงเจอมิวครับ
One friendly operator remaining. 15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds remaining.
Same, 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 same.
โอ้โห
You're out of time.
ตะกี้ผมมั่นใจนะเว้ยว่า มันจะมีแค่2ตัว โอ้ปรากฏมี3มี4ฮะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกในห้องน้ำมี3โอ้โหใช้สมาธิครับเมื่อกี้ โอ้แต่ตาเมื่อกี้เสียดายมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาฟิวไปอ่ะเราจะช่วยเพื่อนได้ระยะหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ โอ้เซ็งเซ็ง
Bomb has been located.
โอ้ยผมยิงอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้เซ็งมากเลยฮะพลาด อันนี้ยิงพลาดจริง เอาพี่เต๋า
Defuser has been secured. 5 seconds left.
โดนไปดิฮะ
Friendly, last operator standing.
แย่แล้วครับเราจะโดนตีตื้นว่ะถ้าเกิดเราไม่ชนะแมตช์นี้ คือมันต้องชนะได้แล้วอ่ะ มันหนีลงเล่นล่างแน่เลยฮะ
Drone has located a bomb.
โอ้หน้าห้องเหรอ ผมอ้อมน่าจะดีที่สุดละ
Blind, blind.
One op 4 remaining.
Bedroom, bedroom, bedroom. Blind, blind.
Op 4 eliminated.
<laughs>
Friendly mission successful.
เฮ้ยชนะเฉย <laughs> เอาวะฮะ GG ครับ เกมแรกผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าก็มีแบบว่าตึงๆหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย อุ้ยผมยังไม่ไหวแล้วว่ะ ตอนนี้ปวดหัวมากเลยฮะเดี๋ยวพักผ่อนก่อน เดี๋ยวไปชมกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวจะย้ายไปช่วงถัดไปนะครับ ต้องขออภัยจริงๆที่คลิปมันอาจจะไม่ตรงกันนะฮะ หาห้องเจอแล้ว อันนี้เป็นเกมที่2นะครับ คือคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ที่เป็น2คลิปแยก แต่ว่าผมจะพยายามอัดให้มันเป็นคลิปเดียวนะครับ เหมือนลงปกติ เราจะแบนชาเลตครับ แล้วตอนนี้ครับก็อยู่ณเวลาที่ถ่ายเมื่อวานเลย เพราะว่ามันจะเป็นเวลาที่ผมว่างพอดี มองเท่งแน่ครับบินเรียบร้อย คือผมไม่ได้วอร์มอะไรเลยนะ คือแบบเข้ามาก็ใส่เลย ไม่ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีเกือบไปแล้ว <laughs> น้องนุกนี่ไม่ได้ โอ้ฟิลบินครับ ตัวต่อไปผมว่าน่าจะเป็น เอ็กโคไหมเอ็กโคเนี่ย ตัวเนี้ย หลายคน ผมเห็นมันหลุดแบนบ่อยมากอะแต่สำหรับ pro player นี่คือแบบตัวเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่แบน ซึ่งตัว Echo นะครับมันเป็นตัวเดียวเลยที่มันมีโดรนนะครับ มีโดรนใน เขาเรียกว่าไงอะในฐานของมันเขาเรียกต้องเรียกว่าอะไรวะ คือในฝั่ง Defense นะฮะ คือจะไม่มีใครมีโดรนเลย จะมีแค่Valkyrie ที่มีกล้องอย่างเดียวนะฮะ ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นกล้อง แต่ส่วนของ Echo เนี่ย มันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเป็นโดรนครับ เป็นโดรนล่องหน อันนี้ถือว่าแจ๋วมากครับ warm ก่อนก็น่าจะเป็น Nomad ครับ คือผมสไตล์ผมนะฮะ จะไม่เล่นแบบฝั่งบนเข้าฝั่งบนเลย คือผมจะขึ้นทีละชั้นทีละชั้น เอ้า โดน spawn ยิงแล้วใช่ไหม อุ้ยเก็บได้ตัวดึงครับ
You have been spotted.
แจ๋วฮะ
10 seconds left. 5 seconds left. Your location has been compromised. Op 4, last operator standing. You're out of time.
โอ้ โอเค เพื่อนเราเอาหยิบแคสมาทั้งผมเล่นเวอร์จิลฟันไดเลยฮะ มา
You have been spotted by Op 4. Fall back.
อุ้ยผมลืมเล็ง โอ้แพ้เลยครับ
Mission failed. All friendlies were eliminated.
อยู่ข้างล่างครับ
Op 4 last stop standing. Down to one friendly.
ว้าว
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ผมได้ยินเสียงเขากดอะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมยังงงว่ะทำไมผมฆ่าไป7ตัวแต่ว่า <laughs> มันอยู่ที่3วะ โอ้ยิงไม่โดนเลย
The defuser is no longer in your possession. Friendly, last operator standing.
อ๋อเช็ด
You have been eliminated.
เอ้า
10 seconds to go.
<laughs> 3-3-5
Insertion in 5 seconds.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสูตรอะไรกัน เมา แป๊บนึง
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ตรงนี้สปอนแตมได้นะเนี่ยปอนแตมปอนแตม
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โอ้เพื่อนเราเก่งมาก ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โหสหัวขนำขมำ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  โอ้ โอ้ นี่เราชนะ นี่คือชัยชนะที่รู้สึก ขี้โกงมากๆ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะ มันจะมีท่อนที่เราชนะแล้วก็แพ้แล้วก็ชนะนะฮะ ผมจะพยายามบีบให้มันแบบ เป็นในคลิปเดียวกันนะฮะ ไม่ให้แบบเกินเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเล่นในโหมดแรงครับ แต่ว่า ขอผู้ช่วยคนนึง อันนี้ต้องขออนุญาตทุกคนเลยนะฮะ ต้องขอผู้ช่วยคนนึงเพราะว่าเดิมทีมันหาห้องยากครับ หาห้องยากมาก และ MR ผมยังน้อยอ่ะ แล้ว มันเล่นยากมากครับ เลยต้องขอแบบ คนรู้ใจคนนึง เดี๋ยว พอเราจะเลื่อนแรงจะขึ้นแรงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขอเล่นโซโล่คนเดียวนะฮะ เพราะ MR ผมน้อยมันหาห้องยาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆจ้า